สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเที่ยงเที่ยงค่อนไปทางบ่ายนะคะ วันนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะหยุดแต่หลาย ๆ ท่านก็ยังทำงานอยู่เนาะ แต่ส่วนเราก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ ปกติเหมือนเดิมทำงานในที่นี้ก็คือไปดูที่ดิน พาลูกค้าไปดูที่ดินบ้าง หรือไปดูลูกดูที่ดินของตัวเองบ้าง ไลฟ์สดแบบนี้บ้างนะคะ แล้วก็ ต้องไปสำรวจที่ดินที่ขายทุก ๆ แปลงด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางแปลงเนี่ยสภาพแวดล้อมอาจจะเปลี่ยนไป หรือว่าบางแปลง อาจจะมีข้างเคียงสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา เราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของที่ดินเนาะก็เลยเนี่ยค่ะ ทุกๆวันก็จะเป็นวันทำงานหมดเลย ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องของ เอ่อที่ดินบ้านฉางมีข้อดีอย่างไรนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะมองหาทำเลลงทุนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาลงทุนที่ในพื้นที่บ้านฉางนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านฉางเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ในมุม ในมุมของการเติบโต ในมุมของโอกาสในการสร้างกำไรนะคะ ถือว่าพื้นที่บ้านฉางเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ยังมีช่องว่างให้ลงทุน ยังมีโอกาสในการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นท่านไหนที่ กำลังจะมองหาที่ดิน ขนาดใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะในพื้นที่บ้านฉางนะคะ ก็อยากให้รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวราคาจะปรับขึ้นสูงมากกว่านี้เนาะ วันนี้มาคุยเรื่องข้อดีของที่ดินบ้านฉางดีอย่างไรนะคะ ก็จะแยกเป็น ก็จะแยกเป็นในสองส่วนด้วยกันเนาะเป็นผลทางระยะสั้นกับผลระยะยาวนะคะ ผลระยะสั้นของที่ดินบ้านฉางก็คือที่เห็นได้ชัดว่าทำไมถึงจะต้องแบบรีบมาลงทุนด้วยความที่พื้นที่ของบ้านฉางอะค่ะเป็น พื้นที่แม้ว่าจะมีพื้นที่ว่างอยู่เยอะ แต่มันมีจำกัดเนาะคำว่ามีจำกัดหมายความว่าณปัจจุบันนะคะถ้าท่านไหนที่จะลงทุนโครงการใหญ่ๆแปลงใหญ่ๆเนี่ยก็จะเริ่มหายากแปลงขนาดใหญ่หมายถึงที่สามารถที่จะปิดงานได้เร็ว อย่างเช่นเป็นร้อยไร่แบบนี้ค่ะ ก็จะเหลือน้อย เหลือน้อยในที่นี้ด้วยความที่ที่ดินพื้นที่เดิมดั้งเดิมของบ้านฉางอะค่ะมันถูกแบบ ถูกแบ่งออกมาถูกตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเอาแปลงใหญ่ได้เป็น สองร้อย สามร้อย ไร่ได้ แต่ในปัจจุบันนะคะด้วยความที่พอมาถึงรุ่นลูกแล้วอะเนาะก็ รุ่นปู่ย่าตายายก็แบ่งมาให้รุ่นลูกแล้ว ก็จะเหลือซอยเล็กลงมา ทำให้แบบในระยะอันวันอันสั้นนะคะถ้าท่านไหนที่อยากได้ที่ดินสำหรับแปลงใหญ่ๆ บางทีในพื้นที่บ้านฉางอาจจะทำไม่ได้ หรือจะทำได้ก็ต้องอาศัยผู้คร่ำหวอดในพื้นที่หรือเจ้าของพื้นที่อย่างเช่น นายกบ้าง หรือว่าอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านบ้างอะค่ะเพื่อจะรวมแปลงหลาย ๆ แปลงมาทำให้ถึงจะได้พื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่า ยังพอทำได้แต่ถ้าปล่อยระยะไปปีสองปีสามปีขึ้นไปนานกว่านี้อาจจะทำแปลงใหญ่ไม่ได้แล้วดังนั้นท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินในเขตบ้านฉางที่เป็นผืนใหญ่อาจจะต้องรีบนะคะเพราะว่าถ้าช้าเนี่ย หนึ่งคือจะรวมแปลงได้ยากจะทำแปลงขนาดใหญ่เพื่อทำโครงการขนาดใหญ่จะทำได้ยากขึ้นแล้วอันที่สองคือราคาก็จะปรับสูงขึ้นไปอีกนะคะเผื่อท่านไหนในปัจจุบันนะคะที่มองหาที่ดินที่แบบสามารถจะคุ้มคุ้มทุนกับการลงทุนเช่นอยากได้ไร่ละสามล้านบางทีแปลงใหญ่ก็จะทำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าด้วย ไม่ใช่เฉพาะทำเลอย่างเดียวที่ทำให้ราคาเปลี่ยนไม่ใช่เฉพาะขนาดแปลงอย่างเดียวที่ทำให้ราคาเปลี่ยนแต่ มุมมองของเจ้าของที่ดินด้วยเหมือนกันที่บางครั้งเราจะไปปรับราคาลงก็จะไม่ได้เพราะเจ้าของที่บางท่านไม่ได้แบบจะรีบร้อนในการขายเขาสามารถรอได้เพราะทรัพย์สมที่ดินที่เขาถือครองอยู่ปัจจุบันเขาถือว่าเป็น ความมั่นคงของเขาเขาถือว่าเป็นความที่เขาจะสามารถปรับราคาได้แบบนี้แหละค่ะทำให้ตัวราคาเนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะต้องทำให้เรารีบลงทุนนะคะนี่คือเป็นปัจจุบันของพื้นเพที่ดินในเขตบ้านฉางจะเป็นแบบนั้นนะคะที่ดินในเขตบ้านฉางแม้ว่าอยู่ในระยองเหมือนกันค่ะแต่ว่าราคา ราคาเนี่ยจะไม่เหมือนกับราคาในเขตนิคมพัฒนาหรือในอำเภอนิคมพัฒนาเพราะว่าในอำเภอนิคมพัฒนาบางท่านอาจจะมองว่า เป็นพื้นที่ที่แบบมีการเติบโตที่เยอะใช่เพราะว่าโซนนั้นนะสามารถสร้างโรงงานได้แล้วก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ยังสามารถรวมแปลงเป็นสองร้อยไร่สามร้อยไร่เนี่ยยังทำได้แต่ในพื้นที่บ้านฉางอะค่ะมีพื้นที่มีจำกัดแล้วบางช่วงไม่สามารถทำโรงงานได้ดังนั้นคนไหนที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านฉางโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในมุมของธุรกิจที่อยู่อาศัยหรือธุรกิจในเรื่องของที่จอดรถในเรื่องของโกดังสินค้าแบบนี้มากกว่าเพื่อจะทำตอบโจทย์หรือเพื่อจะรองรับการขยายตัวของสนามบินอู่ตะเภานะคะนี่คือเป็น เล่าที่มาที่ไปของพื้นที่บ้านฉางให้ได้ฟังกันนะคะเผื่อท่านไหนที่แบบยังไม่เคยเห็นสภาพเห็นภาพความเป็นจริงเนาะก็จะได้มองภาพไปด้วยกันค่ะแม้ว่าหลายๆสื่อหลายๆข่าวบางที่ค่ะเขาก็จะโปรโมทในเรื่องของที่ดินระยองระยองแต่ระยองนั้นคือจังหวัดค่ะพอเราแยกย่อยออกมาเป็นอำเภออำเภอค่ะบ้านฉางก็จะเป็นอีกมุมนึงนิคมพัฒนาก็จะเป็นอีกมุมนึงอำเภอบ้านค่ายก็เป็นอีกมุมนึงซึ่งราคาก็จะต่างกันราคาเริ่มต้นราคาต่อไร่ของที่ดินค่ะจะต่างกันความหนาแน่นของประชากรก็ต่างกันลักษณะที่ดินที่สามารถเอามาทำประโยชน์ในการทำมูลค่าต่างๆก็ต่างกันเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นถ้าเรารู้พื้นเพแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลงทุนได้ถูกจุดเนาะแต่แน่นอนค่ะในอำเภอนิคมพัฒนาเนี่ย เนื่องจากเขาเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ก็สำหรับปัจจุบันเนี่ยค่ะถูกปรับสีผังเมืองเป็นรองรับการ การขยายตัวของโรงงานหรือรองรับการ ตั้งโรงงานได้ดังนั้นที่ดินตรงนั้นนะคะเวลาที่เขาจะซื้อทีเขาก็อยากได้เป็นห้าสิบไร่ร้อยไร่แบบนี้เพื่อจะตั้งโรงงานแต่ในโซนบ้านฉาง ยังไม่ใช่โซนที่จะ สร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้แม้ว่าดั้งเดิมอาจจะเคยมีโรงงานอยู่แต่ปัจจุบันถ้าเกิดจะสร้างโรงงานใหม่อาจจะต้องดูเป็นพื้นที่ไปและก็ไม่สามารถทำได้ทุกๆโรงงานนะคะหรืออย่างในในเขตบ้านฉางเนี่ยถ้าบอกพื้นที่ไหนที่เคยมีโรงงานก็จะเป็นตรงซอยโรตารี่ใช่ไหมคะที่ดั้งเดิมอ่ะมีโรงงานอยู่แล้วอาจจะเป็นโรงงานแฟบโรงงานทำเหล็กหรือโรงงานเชื่อมอะไรพวกนี้แหละค่ะก็จะมีตรงนั้นแต่ปัจจุบันถามว่าถ้าจะสร้างโรงงานเพิ่มบางทีอาจจะทำไม่ได้แล้วนะคะหรือทำได้ก็จะเป็นได้เป็นบาง บางประเภทของโรงงานไม่ได้ทุกๆโรงงานนะคะคราวนี้แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านฉางเหมาะสำหรับทำอะไรก็จะเหมาะสำหรับการทำที่อยู่อาศัยในมุมของที่อยู่อาศัยทั้งที่อยู่อาศัยเพื่อขายและที่อยู่อาศัยเพื่อเช่านะคะที่อยู่อาศัยเพื่อขายก็จะเป็นในมุมของ ขายให้กับลูกค้าที่ต้องการบ้านอยู่อาศัยเองแล้วอีกมุมหนึ่งก็คือขายให้กับลูกค้าที่ต้องการเอาบ้านตรงนั้นไปปล่อยเช่าอีกทีหนึ่งนั่นคือลักษณะของที่ดินในเขตบ้านฉางจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่า อีกอันนึงก็คือ ในระยะสั้นนะคะจะเป็นแบบนั้นเนาะก็คือตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับทำที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าหนึ่ง พื้นที่บ้านฉางถูกขนาบข้างเราเรียกว่าขนาบข้างแล้วกันนะคะเพราะแม้ว่าเราเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านระหว่างสนามบินอู่ตะเภาเป็นทางเชื่อมระหว่างสนามบินอู่ตะเภากับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ซึ่งสอง สองโครงการใหญ่ตรงนี้จะมีพื้นที่บ้านฉางเป็นจุดกึ่งกลาง ดังนั้นถามว่าถ้า บ้านฉางน่าสนใจตรงไหนก็น่าสนใจในการทำที่อยู่อาศัยสำหรับตอบโจทย์ผู้ที่เข้าไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมหรือผู้ที่เข้ามาติดต่องานที่นิคมที่สนามบินอู่ตะเภานี้แหละค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือ ด้านอีกด้านหนึ่งเป็นทะเลก็จะสำหรับคนที่มาพักผ่อนสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวเนอะท่องเที่ยวอาจจะเป็นท่องเที่ยวแบบ ป่าปลายเนาะป่าปลายเพราะว่าได้ได้วิวทะเลอยู่บ้างบางส่วนแต่หาดในเขตบ้านฉางอาจจะไม่ใช่หาดที่มีชื่อมากนักนะคะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายด้านแต่ว่าก็สามารถได้ความเป็นทะเลได้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นพื้นที่โดยรวมของบ้านฉางดังนั้นถามว่า น่าน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนในด้านไหนในด้านของหนึ่งในการทำที่อยู่อาศัยค่ะเพราะว่าที่อยู่อาศัยในเขตบ้านฉางเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาบ้านหนึ่งหลังก็จะเป็นประมาณสองล้านปลายๆขึ้นไปแล้วแต่ถ้าจะได้แบบล้านปลายๆหรือสองล้านต้นๆก็จะเป็นบ้านมือสองหรือเป็นบ้านมือใหม่แต่เรายังมีอยู่นะคะมีที่สำนักท้อนค่ะหกสิบตารางวาเราขายที่สองล้านหนึ่งแสนถ้าท่านไหนกำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะหกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะมีแถวสำนักท้อนนะคะราคาสองล้านหนึ่งแสนบาทหรือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวาสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทค่ะก็ยังมีอยู่นะคะอันนี้คือเป็นโซนที่น่าลงทุนแต่บ้านฉางเนี่ยอีกมุมนึงก็คือ ลักษณะพื้นที่มีสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งหนึ่งโดยที่เราใช้ถนนสุขุมวิทเป็นตัวขั้นกลางนะคะ ฝั่งหนึ่งคือฝั่งทะเล ฝั่งทะเลเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของวิวทะเลหรือใกล้ทะเล แล้วก็มีความเป็นชุมชนมากกว่า มีความหนาแน่นของที่อยู่อาศัยมากกว่า ดังนั้นราคาที่ดินก็จะถูกก็จะแพงถูกถูกถูกคนกล่าวถึงมากกว่า ราคาก็จะแพงมากกว่า อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งภูเขาหรือฝั่งทางสำนักท้อนแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งภูเขาอาจจะมีเขาภูดอนอาจจะมีเขาคีรีแบบนี้แหละค่ะ แล้วพื้นที่บางส่วนยังเป็นพื้นที่ของป่าไม้ เอกสารสิทธิ์โดยส่วนใหญ่ฝั่งภูเขาก็จะมีทั้งนสสาม ภปทห้าแล้วก็โฉนด ทำให้ราคาตรงฝั่งภูเขาของที่ดินในเขตบ้านฉาง ก็จะเป็นราคาที่ต่างกันดังนั้นเวลาท่านไหนที่จะดูราคาที่ดินเพื่อเปรียบเทียบกันต้องดูในเรื่องเอกสารสิทธิ์ต้องดูในเรื่องของทำเลว่าอยู่ฝั่งไหนด้วยนะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นราคาปุ๊บเราจะเอามาเทียบเคียงกันทั้งหมดได้ต้องดูเป็นโซนเป็นโซนไปด้วยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะพลาดในการเจรจาต่อรองหรือเราอาจจะพลาดในการเลือกทำเลก็ได้ฝั่งที่เป็นฝั่งภูเขาก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่เป็นภูเขาแล้วก็ความเป็นอยู่หรือว่า ชุมชนเบาบางกว่าเบาบางกว่าฝั่งที่เป็นทะเลค่ะเพราะว่าฝั่งทะเลเนี่ยผู้คนก็ให้ความสนใจมากกว่าเนาะก็จะมีบ้านจัดสรรเกิดขึ้นมากกว่ามีที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านส่วนบุคคลเยอะกว่าดังนั่นแหละค่ะทำให้ส่งผลราคาที่ดินก็จะต่างกันนะคะนี่คือพื้นเพ ดั้งเดิมของบ้านฉางเป็นแบบนั้น ท่านไหนที่จะลงทุนบ้านฉางคราวนี้เรามาดูว่า น่าสนใจทำไมถึงน่าสนใจอย่าง ด้วยด้วยทำเลที่ตั้งเนาะถูกขนาบข้างด้วย โครงการขนาดใหญ่สนามบินอู่ตะเภาและก็นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งสองที่อะค่ะก็จะมีผู้คน ทั้งการทำงานการติดต่องานการค้าต่างๆเยอะมากมายในนั้นทำให้โซนตรงกลางซึ่งเป็นโซนของบ้านฉางอะค่ะก็จะเหมาะในการที่จะทำที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วที่อยู่อาศัยประเภทไหนที่น่าลงทุนอ่าโอเคอันนี้มองในมุมของคนพื้นที่แล้วกันนะคะมองในมุมพื้นที่ที่อยู่อาศัยบางทีที่เป็นส่วนบุคคลบางคนก็อาจจะมองว่าถ้าท่านไหนที่ไม่ได้มาทำงานในนี้โอเคอาจจะต้องเช่าอ่าแต่ท่านไหนที่ทำงานในโซนบ้านฉางเองในโซนนิคมเองหรือในโซนสนามบินเอง ที่อยู่อาศัยแนวราบอะค่ะเป็นที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจเพราะว่าเราต้องซื้อรีบซื้อแต่ตอนนี้เนาะเพราะว่าถ้ารอให้สนามบินอู่ตะเภามันเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนั้นราคาบ้านจะสูงขึ้นอีกหลายเท่าเลยค่ะเพราะตอนนี้สองล้านปลายๆหรือสองล้านต้นๆยังพอหาได้ถ้าอยู่ในทำเลที่แบบการเข้าออกสะดวกเดินมีร้านสะดวกซื้อมากมายแบบนี้ค่ะก็ต้องรีบจองแล้วนะคะนี่คือการลงทุนในเขตบ้านฉางหรือท่านไหนที่แบบว่ามองหาการลงทุนอีกแบบนึงที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะการซื้อบ้านเอาไว้เพื่อให้ปล่อยเช่าอะค่ะแบบนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยพอโครงการในสนามบินเริ่มเกิดขึ้นก็จะมีคนไปทำงานที่นี่คนมาทำงานทั้งที่เป็นขาจรและเป็นขาประจำหรือเป็นทำงานเป็นพนักงานประจำอะค่ะถ้าคนไหนที่มาทำงานเป็นพนักงานประจำแน่นอนเขาอาจจะต้องทำงานอยู่ที่นี่เป็นห้าปีสิบปีเขาอาจจะมองหาบ้าน ที่เป็นของเขาเองดังนั้นคนที่ทำบ้านขายก็ต้องรีบถูกไหมคะรีบในที่นี้ก็คือรีบหาที่ดินรีบซื้อที่ดินไว้เป็นจับจองไว้ก่อนแม้ว่ายังไม่ได้สร้างแต่ที่ดินก็ต้องมาก่อนนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อในตอนที่แบบประมาณปีหกเก้าปีเจ็ดสิบเนี่ยราคามันก็จะถูกปรับ ค่าแรงก็ถูกปรับขึ้นอุปกรณ์ค่าอุปกรณ์ต่างๆค่าคนงานต่างๆมันถูกปรับขึ้นดังนั้นต้นทุนมันจะแพงมากขึ้นอีกอีกหลายเท่าเลยค่ะช่วงวันนี้ช่วงปีนี้ช่วงระยะช่วงนี้ค่ะยังเป็นช่วงที่สามารถที่จะ เสาะแสวงหาที่ดินที่ราคาดีอยู่ได้ก็ต้องรีบนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อทำบ้านขายเนาะอีกมุมนึงการลงทุนอีกแบบนึงสำหรับท่านไหนที่มองหาแบบบ้านให้เช่าแบบนี้แหละค่ะก็เป็นช่วงอันดีที่เราจะหาแบบอาจจะหาบ้านมือสองหรืออาจจะหา ที่ดินแปลงเล็กเพื่อจะทำบ้านขายแบบนี้ค่ะก็ยังพอมีให้หาได้แต่แปลงเล็กต้องบอกก่อนว่าตอนนี้แปลงเล็กก็หายากเหมือนกันค่ะเพราะ คนที่เขาอยากได้บ้านบางทีเขาก็ไม่มีกำลังในการที่จะไปซื้อในหมู่บ้านจัดสรรไม่ไหวเขาก็ต้องการแบบเออซื้อที่ดินไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาสร้างเองแบบนี้แหละค่ะก็จะเป็นกลุ่มคู่แข่งในการหาที่ดินแปลงย่อยเหมือนกันนะคะดังนั้นณปัจจุบันท่านไหนที่มองหาที่ดินแปลงเล็กนะคะทำเลอาจจะไม่ได้อย่างที่เราอยากได้แล้วหรืองบประมาณที่เราตั้งไว้อาจจะหายากแล้วดังนั้นถ้าเจอเจอปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแบบทำเลไม่ได้หรืองบประมาณอาจจะเยอะหน่อยเราก็ต้องพยายามปรับ ปรับของเรา เพื่อให้ได้กับตรงกับที่ดินนะคะเพราะไม่งั้นถ้ารอช้าไปมากกว่านี้ราคาจะไม่ได้เลยหรือ หรือขนาดแปลงจะไม่ได้เลยหรือทำเลจะไม่ได้เลยนะคะดังนั้นถ้าเจอปุ๊บก็ต้องรีบเนาะอย่างเห็นในกลุ่มขายที่ดินนะคะยังคงมีห้าสิบตารางวาให้เลือกยังคงมีหกสิบตารางวาให้เลือกแม้ว่าอาจจะอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอาจจะมีข้อกฎระเบียบต่างๆที่เราต้องปฏิบัติตามอันนั้นก็เป็นข้อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะเพียงแต่ถ้าท่านไหนมีงบประมาณจำกัดนะคะตอนนี้ยังเป็นช่วงที่สามารถหาที่ดินแปลงเล็กได้อยู่จริงๆก็หาได้ทุกๆช่วงนะคะเพียงแต่ถ้าเราปล่อยนานไปมากกว่านี้สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของราคาสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของขนาดแปลงมันจะไม่ได้แล้วดังนั้น ก็จะย้ำอยู่เสมอนะคะในพื้นที่บ้านฉางเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ทุกคนกล่าวถึงแต่จะมีส่วนน้อยที่กล้าที่จะลงลงทุนมีส่วนมีส่วนยังไม่เยอะที่กล้าจะแบบตัดสินใจเลยค่ะแต่เราอยากจะบอกว่าถ้าทุกคนมัวแต่ลังเลถ้าทุกคนมัวแต่แบบว่ารอรอเมื่อไหร่จะราคาลงรอเมื่อไหร่จะได้ทำเลดีเมื่อนั้นอาจจะมาไม่ถึงนะคะดังนั้นถ้าเราเจอแล้วเราก็ต้องรีบเลยเนาะอยากให้แบบมีที่ดินเป็นของตัวเองไวๆนะคะเพื่อที่เวลาที่ สนามบินรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสนามบินเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะได้แบบมีที่ดินขายถูกไหมคะมีที่ดินขายใครอยากได้ที่ดินเนี่ยซื้อจากเรานะเราซื้อมาตอนนั้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นข้อดีของการมีที่ดินอีกมุมนึงนะคะทำไมถึงน่าลงทุนในเขตบ้านฉางเพราะว่าด้วยความที่ใกล้กับโครงการใหญ่ของภาครัฐโครงการใหญ่ของภาครัฐก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วก็สนามบินนี้นะคะเมื่อเป็นโครงการใหญ่ตรงนี้แหละค่ะมันเลยทำให้การพัฒนาโครงการใหญ่มันจะมีขึ้นตลอดมันจะมีการปรับปรุงโครงการอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเมื่อไหร่ที่แบบมันมีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาที่ดินก็จะเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้แบบเราสามารถเราในฐานะที่เราถือครองไว้ก่อนนะคะเราจะมีโอกาสในการที่เราจะขายเรามีโอกาสในการที่เราจะทำมูลค่าเพิ่มมูลค่าในที่ดินได้อย่างหลากหลายอย่างในปัจจุบันแม้ว่าเราอาจจะมองว่าที่ดินสำหรับทำบ้านอย่างเดียวแต่อนาคตพอ พอมีผู้คนเข้ามาติดต่อในสนามบินมากขึ้นมีคนผ่านไปผ่านมามากขึ้นโอกาสในการสร้างกำไรหรือโอกาสในการสร้างมูลค่าจากที่ดินในพื้นที่บ้านฉางก็จะมีมากกว่าการทำที่อยู่อาศัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเปิดออฟฟิศทำออฟฟิศให้เช่าทำที่จอดรถหรือ ธุรกิจที่เสริมส่งเสริมให้ ผู้คนที่มาติดต่อในสนามบินนะคะมันเราสามารถได้ประโยชน์นะคะนั่นก็คือเป็นผลพลอยได้จากใครที่มีที่ดินในเขตบ้านฉางนะคะในปัจจุบันนอกจากจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วยังมีเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านอาหารร้านคาเฟ่พวกนี้ค่ะเป็นผลพลอยได้จากการที่มีผู้อยู่อาศัยมากขึ้นเป็นผลพลอยได้จากการที่ชุมชนขยายมากขึ้นนะคะก็เลยเป็นเหตุให้ที่ดินในเขตบ้านฉางอะค่ะเป็นที่ดินที่น่าสนใจนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาการลงทุนก็อย่าลืม อย่าลืมรีบตัดสินใจอย่าลืมมองหาอะไรอะไรดีๆในเขตบ้านฉางนะคะมองหาสิ่งที่บ้านฉางยังไม่มีนะคะโดยการเริ่มต้นจากการซื้อที่ดินก่อนนะคะทำอะไรที่เราได้ที่ดินไปแล้วเนี่ยไอเดียต่างๆมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาสิ่งหนึ่งนะคะที่บ้านฉางยังขาดอยู่ก็คือ ร้านอาหาร ที่อร่อยนะคะร้านอาหารที่อร่อยที่ทุกคนกล่าวถึงได้นะคะก็คือจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่าเออร้านอาหารก็มีอยู่เยอะแยะใช่ค่ะแต่ร้านอาหารที่จะดึงดูดผู้คนให้ไปแล้วไปอีกอ่ะเออไปแล้วอยากไปซ้ำไปแล้วอยากจะแนะนำคนอื่นไปด้วยแบบนี้ค่ะบางทีอาจจะยังน้อยอยู่ยังคงมีช่องว่างให้อยู่เพราะว่าจำนวนผู้คนในเขตบ้านฉางอะค่ะก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นอาหารเป็นปัจจัยสี่ใช่ไหมคะก็จะทำเอ่อก็จะยังคงมี ยังคงมีช่องว่างให้เราทำธุรกิจในด้านนี้อยู่นะคะท่านไหนที่ถนัดในเรื่องของร้านอาหารก็อย่าลืมมองหาทำเลดีๆนะคะหรือมองหาจุดหรือมองหาต้นทุนของที่ดินที่สามารถทำร้านอาหารได้หรือท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินทำร้านอาหารทำคาเฟ่ที่ติดริมคลองแบบนี้แหละค่ะเราก็มีที่ดินติดคลองพยูนนะคะสามไร่สองงานกับสิบสี่ตารางวาค่ะราคาไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาทตรงนั้นก็จะเหมาะสำหรับทำรั้วทำร้านอาหารทำคาเฟ่นะคะเพราะว่าด้วยบรรยากาศของธรรมชาติได้ด้วยบรรยากาศของการที่ดินติดคลองเนาะ สามารถทำได้เลยนะคะเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะหรือท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินทำโครงการที่อยู่อาศัยนะคะในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนจะเห็นว่าเอ๊ะโครงการบางโครงการถ้าโครงการเล็กอาจจะต้องการประมาณห้าไร่สิบไร่ถ้าห้าไร่สิบไร่เนี่ยราคาที่ดินก็จะอยู่ประมาณสี่ล้านอัพถูกไหมคะถ้าห้าไร่สิบไร่แล้วก็จะไม่สามารถแบบมีตัวเลือกได้เยอะมากพอขนาดเยอะขึ้นมาหน่อยยี่สิบไร่ถึงสี่สิบไร่แบบนี้ก็จะเป็นก็จะมีให้เลือกบ้างแต่ก็ต้องสู้ราคาด้วยเหมือนกันปัจจุบันที่เรามีในมือก็จะเป็นไร่ละสามล้านไร่ละสามล้านหรือถ้าอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นสามล้านสามล้านห้าสี่ล้านขึ้นไปแบบนี้นี่คือราคามาตรฐานของในเขตบ้านฉางนะคะถ้าไร่ละสามล้านเนี่ยถือว่ามีแต่ว่าหายากแล้วก็จะเลือกทำเลไม่ได้มีทำเลตรงนี้ถ้าเรา ถ้าเราตั้งงบประมาณไว้เท่านี้เราก็ต้องเลือกแล้วเราค่อยเอางบประมาณเรื่องอื่นไปปรับแต่งภายในให้สวยแต่ว่าถ้าอยากได้สาธารณูปโภคที่พร้อมมากขึ้น ก็ต้องขยับราคาขึ้นไปที่สามล้านห้าแบบนี้ค่ะหรือแปลงใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยอยากได้โครงการใหญ่มากขึ้นก็ต้องยอมปรับเรื่องราคาเพราะว่าตอนนี้ ถ้าเป็นที่ดินติดถนนพลาติดถนนพยูนะคะแปลงใหญ่ก็จะเหลือไม่กี่แปลงแล้วนะคะถ้าเราเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องของพื้นที่พื้นเพของที่ดินบ้านฉางเนาะว่าน่าทำไมถึงน่าลงทุนนะคะด้วยการขนาบข้างของสองโครงการใหญ่นี่แหละค่ะซึ่งของสองโครงการใหญ่ตรงนี้จะเป็นดึงจะเป็นจุดดึงดูดผู้คนให้เข้าไป ให้เข้ามาในพื้นที่ที่มากขึ้นนะคะนอกจากผู้คนที่เข้าไปในโครงการใหญ่ๆเหล่านั้นแล้ว พอ พื้นที่บ้านฉางเป็นทางผ่านหรือเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นผลพวงทางอ้อมที่จะทำให้ความต้องการของที่ดินมีมากขึ้นความต้องการของการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงการใหญ่ตรงนั้นนะคะมันเกิดได้มากยิ่งขึ้นนี่เลยเป็นที่มาที่ไปของว่า ทำไมบ้านฉางถึงน่าสนใจนะคะดังนั้นคนไหนที่กำลัง นึกไม่ออกเนาะมีเงินมีเงินเย็นอยู่ในมือมีเงินทุนอยู่ในมือค่ะนึกไม่ออกจะไปซื้อที่ดินที่ไหนเก็บเอาไว้อย่าลืมนึกถึงบ้านฉางนะคะอย่าลืมนึกถึงค่ะเพราะว่า แน่นอนค่ะในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะได้กำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำแน่นอนมั่นใจได้ค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะซื้อขนาดแปลงเท่าไหร่อยู่ที่ว่าเราจะซื้อด้วยต้นทุนที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนยัง ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นหาที่ดินจากไหนก็ติดต่อมาทางเพจได้นะคะเรามีหลายๆแปลงหลายๆทำเลหลายๆราคาให้เลือกค่ะมีตั้งแต่แปลงใหญ่ไปจนถึงร้อยกว่าไร่เลยค่ะแต่ท่านนะคะทุกคนต้องเข้าใจในเรื่องของราคาไว้ก่อนเนาะอย่างที่เราพยายามจะโพสต์หลายๆโพสต์ โชว์ที่ดินหลายๆแปลงเพื่อให้ทุกคนได้เห็นราคาค่ะว่าราคาที่ดินในเขตบ้านฉางปัจจุบันเนี่ยมันสูงแค่ไหนมันอยู่ในมาตรฐานประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่สุดท้ายแม้ว่าราคาที่เราตั้งจะเป็นราคาที่มาจากเจ้าของที่ดินแต่เจ้าของที่ดินทุกๆแปลงที่ขายที่ดินที่เรามามาลงโพสต์ก็ยินดีที่จะให้ทุกคนต่อราคายินดีที่จะให้ทุกคนได้เข้ามาเจรจาเรื่องของราคานะคะเพราะว่าการซื้อการขายเนี่ยไม่มีอะไรที่ เป็นไปไม่ได้ทุกๆอย่างมันเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับการเจรจาขึ้นอยู่กับการเงื่อนไขของการคุยนะคะดังนั้นชอบแปลงไหนก็รีบตัดสินใจชอบแปลงไหนก็รีบคุยนะคะพื้นที่บ้านฉางเป็นพื้นที่ที่สามารถทำกำไรให้ทุกๆท่านได้แน่นอนค่ะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยิ่งตอนนี้สนามบินเนี่ยมีแต่คนพูดถึงเนาะนี่นี่ขนาด โครงการรถไฟความเร็วสูงยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมากนักนะโอเคเป็นรูปเป็นร่างนะคะแต่ความหมายก็คือว่า ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะยังเห็นว่ามีโครงการยังเห็นว่ามีการเวนคืนที่ดินแล้วยังเห็นว่ามีเริ่มมีการทำสัมปทานนู่นนี่นั่นแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนก็ยังมองว่าเอ มันจะปีไหนแน่ทำไมมันเลื่อนบ่อยจังแบบนี้ค่ะดังนั้นแค่สองอันแค่แค่สองโครงการใหญ่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดที่มองเห็นชัดเจนแล้วแล้วก็สนามบินอู่ตะเภามองเห็นชัดเจนแล้วแค่สองโครงการนี้ค่ะก็เป็น ผลพลอยได้ของบ้านฉางแล้วของพื้นที่บ้านฉางของที่ดินบ้านฉางแล้วที่จะทำให้ราคาที่ดินมันสูงขึ้นได้นะคะ ท่านไหนที่ยังลังเลอยู่ก็รีบเลยค่ะไม่ต้องลังเลแล้วนะคะรีบมองแล้วก็รีบวางเงินแล้วก็รีบเจรจาเรื่องราคานะคะเพราะถ้าปล่อยไปนานกว่านี้ค่ะ เจ้าของที่จะไม่รอแล้วนะคะเจ้าของที่ก็จะปรับราคาขึ้นไปรอแล้วอยู่ที่ว่าถึงตอนนั้นแล้วอำนาจการต่อรองจะเป็นของเจ้าของที่แล้วนะคะไม่ใช่ของคนซื้อปัจจุบันเนี่ยหลายๆแปลงเนี่ยอำนาจการต่อรองอำนาจการเจรจายังเป็นของคนซื้ออยู่เพราะว่า แม้ว่าเราจะเห็นว่าที่ดินมันมีขายเยอะแยะแต่มันไม่ใช่ทุกๆแปลงนะคะที่มันจะเหมาะกับเรามันไม่ใช่ทุกๆแปลงที่จะมีคนให้ความสนใจเนาะดังนั้นช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงแต้มต่อของคนซื้อแล้วแหละที่จะสามารถมองหาหลายๆแปลงเพื่อเทียบราคากันนะคะเมื่อเราได้เทียบแล้วเมื่อเราได้มองไปดูที่ดินแล้วเนี่ยค่ะเราก็รีบเจรจารีบต่อรองนะคะเพื่อที่เราจะได้เป็นเจ้าของโดยเร็วเพราะพอถึงเวลานั้นนะคะ เราจะได้สามารถที่จะนำเสนอเราจะได้สามารถที่จะอัพราคาขึ้นไปได้นะคะนี่ก็เป็น เป็นความเป็นมุมมองที่เรามาเจอที่เราอยู่ที่อยู่ที่บ้านฉางอยู่ตลอดนะคะเลยอยากให้ทุกคนได้เห็น ความเจริญเติบโตอยากให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของที่ดินในเขตบ้านฉางด้วยเหมือนกันเผื่อท่านไหนชอบลงทุนที่ดินอยู่แล้วค่ะอาจจะมาเลือกที่ดินบ้านฉางไว้สักแปลงหนึ่งนะคะอาจจะมาเลือกการลงทุนในเขตบ้านฉางไว้อีกพอร์ตหนึ่งอีกอีกแปลงหนึ่งค่ะเพื่อที่เวลาสนามบินขึ้นจริงๆอ่ะจะได้เป็นช่วงเวลาที่เราจะขายเป็นช่วงเวลาที่เราปล่อยขายได้ค่ะรับรองค่ะได้กำไรไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนจากปีนี้ไปจนถึงปีเจ็ดสองมั่นใจได้อย่าง มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าทุกคนที่ซื้อในที่ดินบ้านฉางเนี่ยต้องได้กำไรนะคะไม่ว่าจะมากจะน้อยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะเราหวังว่า เพจของเราเนี่ยค่ะจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้อยากมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอที่ดินหลายๆแปลงให้กับนายทุนหรือให้กับลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังมองหาการลงทุนที่ดินค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะในเขตบ้านฉางค่ะมีหลายราคามีหลายทำเลทุกๆแปลงมีข้อดีข้อด้อยหมดทุกๆแปลงมีจุดเด่นของเขาทุกๆแปลงมีเรื่องเขาเรียกว่าทุกๆแปลงสามารถสร้างมูลค่าได้หลากหลายนะคะอยู่ที่ว่าเราซื้อเรามองเห็นอะไรในที่ดินแปลงนั้นเราซื้อแล้วเรามองเห็นว่าแปลงนั้นมันจะทำกำไรให้เราได้อย่างไรอยู่ที่คนซื้อแล้วราคาไม่ใช่อยู่ที่ที่ดินเพราะที่ดินอยู่ของเขาแบบนั้นอยู่แล้วมูลค่าของเขาก็จะเป็นมูลค่าที่เขาสามารถทำได้ดังนั้นเราซื้อเราต้องเป็นคนสร้างเราซื้อเราต้องเป็นคนมอบมูลค่าให้กับเขาเพื่อให้เขาสามารถทำกำไรให้กับเรานะคะนี่คือเป็นเรื่องของการลงทุนที่ดินค่ะแล้วก็อย่างที่บอกบ้านฉางก็ยังเป็นพื้นที่ที่ ต้อนรับทุกท่านต้อนรับนักลงทุนทุกท่านต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านที่จะเข้ามาสร้างมูลค่าในเขตบ้านฉางนะคะสนใจแปลงไหนหรือสนใจทำเลใดในเขตบ้านฉางติดต่อเรามาได้เลยค่ะเราสามารถหาให้ได้ทุกๆแปลงสามารถหาได้หาให้ได้ทุกๆงบประมาณนะคะแต่อย่าแต่ก่อนจะกำหนดงบประมาณต้องดูราคาตลาดมาด้วยนะว่าราคาตลาดปัจจุบันของที่ดินบ้านฉางเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะ สามล้านปลายขึ้นแล้วค่ะแต่ถ้าท่านไหนที่อยากได้ราคาสามล้านพอดีหรือเฉียดเฉียดสามล้านก็ติดต่อเรามาได้นะคะขนาดหนึ่งไร่ยังคงมีอยู่ค่ะใกล้หาดพยูนนะคะราคาไร่ละสามล้านค่ะเป็นราคาที่ดีมากนะคะท่านไหนสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูถนนในเขตบ้านฉางก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้เราอยู่ตรง ตรงอ่าตอนนี้เราอยู่ตรงหน้า โรบินสันบ้านฉางอ่านี่แหละค่ะเป็นถนนบ้านฉางถนนสุขุมวิทนะคะ นี่คือถนนสุขุมวิทค่ะเห็นไหมคะนี่คือรถลาที่สัญจรไปมาในถนนสุขุมวิทของบ้านฉาง นะคะในช่วงบ่ายๆบ่ายโมงเนี่ยค่ะ ถนนสุขุมวิทเนี่ย ในในโซนบ้านฉางตรงนี้ถือว่ายังไม่หนาแน่นมากนะคะยังมีพื้นที่ให้เช่ายังมีพื้นที่ที่สามารถให้ทำการค้าต่างๆอีกพอสมควรแต่ทุกคนก็ต้องยอมรับในเรื่องของราคายอมรับในเรื่องของ ทำเลยอมรับในเรื่องของการปรับปรุงสภาพของที่ดินด้วยเหมือนกันเพราะว่าบางแปลงอะค่ะก็จะมีระดับพื้นที่ที่ต่ำกว่าถนนบางแปลงอาจจะมีขนาดเล็กกว่าที่เราอยากได้หรือบางแปลงอาจจะมีขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าราคาก็จะต่างกันไปด้วยนะคะนี่คือถนน สุขุมวิทบ้านฉางค่ะตอนนี้ราคาที่ติดถนนเนี่ยก็อยู่ประมาณห้าล้านหกล้านเข้าไปแล้วนะคะขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับขนาดแปลงด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเป็นขนาดแปลงเล็กอย่างเช่นไม่ถึงไร่อาจจะเป็นยี่สิบกว่าล้านขึ้นไปแล้วต่อหนึ่งไร่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแปลงใหญ่อะค่ะราคาก็จะอาจจะต่ำกว่าสิบล้านต่อไร่นะคะขึ้นเนาะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยจะสนใจที่ดินไปทำอะไรไปทำวัตถุประสงค์ใดนะคะแต่ เชื่อได้ค่ะว่าถ้าเป็นแปลงใหญ่นะคะจะเป็นราคา ห้าหก ล้านขึ้นไปแล้วนะคะต่อไร่เนาะ ต่อไร่ค่ะ ตอนนี้ ในในถนนสุขุมวิทนะคะ ตอนนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้า มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล อ่า โรงพยาบาลที่ติดถนนเลยไม่มี มีแต่เข้าไปในซอย ดังนั้นปัจจุบันเดี๋ยวถ้ามี สนามบินเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีโรงพยาบาลเอกชนแห่งใหม่เกิดขึ้นที่บ้านฉางอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นโครงการใหญ่อีกแบบหนึ่งค่ะ เพื่อจะรองรับจำนวนประชากรที่มากขึ้นในเขตบ้านฉาง แล้วก็ที่สำคัญบ้านฉางค่ะยังขาดอยู่นะ ท่านไหนที่กำลังมองหาการลงทุนคือคอนโดค่ะ คอนโดที่สวยๆค่ะไม่มี แต่ว่าโอเคในบ้านฉางอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของตึกสูงนะคะ ความสูงอาจจะได้ไม่สูงมาก แต่ ในด้านที่อยู่อาศัยที่เป็นแนวสูงแนวดิ่งอะค่ะยังขาดอยู่ยังน้อยอยู่ค่ะ ท่านไหนที่ชอบลงทุนในเรื่องนี้ก็อย่าลืมมามองศักยภาพของบ้านฉางด้วยนะคะ อย่างน้อยคอนโดเปิดให้เช่าก็ยังดีค่ะ นะคะ นี่นะคะ พื้นที่ของบ้านฉางเป็นแบบนี้ หวังว่าวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องศักยภาพของที่ดินในเขตบ้านฉางจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังมองหาที่ดินบ้านฉางนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูพื้นที่จริงได้ค่ะ ถนนเส้นหลักๆของบ้านฉางก็จะมีถนนสุขุมวิทเส้นนี้แหละค่ะที่เรากำลังขับอยู่เนี่ย แล้วก็จะมีถนนข้างสนามบิน ถนนพลา ถนนพยูนนะคะ ที่เป็นถนนเส้นหลักค่ะ ราคาที่ดินของแต่ละ ถนนแต่ละเส้นก็จะต่างกันนะคะ อยู่ที่หลักเฉียดเฉียดสิบล้านเข้าไปแล้วเนาะนี่ท่านไหนที่สนใจก็ต้องรีบแล้วนะคะ อย่าลืมมองหาแปลงที่สนใจแล้วก็อย่าลืมต่อรองนะคะ สนใจแปลงไหนก็ต่อรองไปเลยค่ะ หรือท่านไหนที่ยังยังเห็นที่ดินที่สนใจแล้วยังไม่ถูกใจ อีกยังไม่ถูกใจยังอยากจะเลือกอีกก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เรามีหลายๆแปลงหลายๆราคาให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ